หนึ่งหนึ่ง มามาได้ซื้ออะไรมาเยอะ
อ้าว ก็บ้านเราใช้ทิชชู่เปลืองกันขนาดนี้มาก็แค่อยากจะรู้ว่าทิชชู่ยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะที่มันเหมาะกับบ้านเราที่สุด
อ่าช่วยหมาม้ายิ้มเข้ามาเร็วช่วยมาเร็ว
อ่าช่วยมาไหมหยิบหน่อย
อืม
อ่าเร็ว
อืม
หนูชอบแมวมากกว่า แล้วจะหาคำตอบได้ยังไงอ่ะ
อ่าแล้วใครอยากจะช่วยมาม่าบ้างคะ
หนู
โอ้
เออ
ป้างั้นลุยกันเลย อ่าวันนี้แอนจะทดสอบทิชชู่ทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะคะ รุ่นแรกนี่เลย Scott Extra Care นะสามชั้น เดี๋ยวแอนจะเรียกสั้นๆง่ายๆว่าสกอตสามชั้นแล้วกันนะคะ
หายแล้ว
ตัวที่สองของเราวันนี้ Zilk Extra Soft หนาสามชั้นเช่นกัน เรียกสั้นๆว่าน้อง Silk สามชั้นจ้า
อืมอืม
ตัวที่สามนะคะ Scott Big Roll Select หนาสองชั้นเองค่ะตัวนี้เรียกสั้นๆว่าน้องสกอตสองชั้นนะ
ไข่ได้ไข่มาแล้ว
โอเค
แล้วก็ตัวสุดท้าย
ทวิตตี้
Tendre Big Roll น้องนกทวิตตี้นี่เองนะสองชั้นเช่นกันค่ะ
โอเคแล้วเราจะยังไงอ่ะ
เอาใส่ไว้
อ่า
ทดสอบไงดี
จริงๆ แบรนด์มันมีเยอะแยะมากมายให้ทดสอบเลยนะ
อ่าอ่า
เราจะมา
แต่ว่าจะให้ทดสอบทั้งหมดก็คงไม่ไหว
แยก
แอนก็เลยเลือกมานี่แหละสี่แบรนด์นี้ที่แอนเคยทดสอบเคยใช้มาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทดสอบยังไงกันบ้าง
โอเค
น้องเกดขอกระดาษหน่อยค่ะ
โอเค
เรามี สี่ ปัจจัยในการพิจารณากันนะคะ ซึ่งก็คือจำนวนแผ่นราคาต่อเมตร ความซึมซับแล้วก็ความนุ่ม ซึ่งถ้าแบรนด์ไหนเนี่ยได้คะแนนมากสุดแปลว่า
เข้านอก
เหมาะกับครอบครัวแอนมากที่สุดเลย เดี๋ยวเรามาหาคำตอบของจำนวนแผ่นและราคาต่อเมตรกันก่อนนะคะเรื่องของจำนวนแผ่นและราคานะคะแอนจะใช้กระดานแผ่นนี้ในการเก็บข้อมูลทั้งหมดอ่ะน้องเกดช่วยมาม่าหน่อยนะคะ
ขยับให้ดูหน่อย
เราเริ่มจากที่ง่าย
อ่า
ๆ ก่อนที่ราคาต่อแพ็ค
ราคาแพง
อ่าราคาต่อแพ็คก่อน
ราคาต่อแพ็คนะนี่ตามบิลเลยสกอตเอ็กซ์ต้าสามชั้น
โอ้
กายไม่เขียน
<laughs> อ่าเดี๋ยวเจ้เขียนสิ
ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
วางนอนวางนอนไปวางนอนไปอ่า
สกอตสามชั้น ราคา
อ่า
สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เขียนสวยๆสิ
เฮ้ย
<laughs> กายจะเขียนนะ
กายกาย อ่าต่อไป
อ่า
Silk สามชั้นนะคะ ราคา สองร้อยสามสิบเก้า
อ่า กายกายอย่าเพิ่งเขียนกาย
เอ้ยก็หนูยังไม่ได้
แล้ว
เออ
เรียน
ก็
เอา อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าให้ให้ให้กายเขียนอีกสองช่องอ่ะ
ให้กายให้กายเขียนให้กายเขียนมาหนึ่งห้าเก้า
อ่าอ่า เขียนได้หนึ่งห้าเก้าเขียนเป็นไหม
ตรงนี้หนึ่ง
เป็นไหมครับ
หนึ่ง
เออ โอเค
อ่าเก้าเก้าเก้า
เก้า โอเค
อ่าพอได้พอได้เขียนผิดนะแล้วก็
อ่ะ
Tender สองชั้นราคา
ทำไมเขียนผิดอ่ะ
หนึ่ง หนึ่งสี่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 
ลุ้นมากเลยเนี่ย
สี่
โอ้โหทำไมเขียนตัวแบบจิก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 จังจัง
อ่า อ่า เก่งมาก
จริงๆมันมียี่สิบห้าสตางค์ด้วยนะแต่ช่างเถอะไม่พอละ
เออช่างมันเถอะเออ
หนึ่งห้า
อ่า
สอง
อ่า
เราได้ราคามาหมดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดู
ทำไมมันเป็นแบบนี้ หนึ่งห้าสองร้อย
ความยาวความยาวกันเอาเริ่มง่ายๆก่อนอ่ะหลังเอาเขียนหน้ามา
ต่อไปให้เด็กได้เขียน
เหมือน น้องเกด
อ่า
ให้เด็กได้เขียน
อ่าความยาวความยาวอ่ะ ดูทีละอันอ่ะ
ยาวอ่ะดูก่อนนะเอาเอาจำ
เอาโชว์มาด้วยโชว์มาด้วย
เอาความยาว
เอาจำนวนม้วนก่อนก็ได้แล้วก็เออจำนวนม้วนอันนี้เท่าไหร่ยี่สิบสี่
จำนวนม้วนอ่ะนี่น้องเกด ยี่สิบสี่ค่ะ
อ่า อ่า
เขียนไปเลยอ่านออก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่น้องเกดตกเลขแน่นะเลขได้เก้าสิบเก้าเต็มร้อยเขียนยี่สิบสี่เป็นยี่สิบห้า
หนูจะแถมให้เขาอ่ะลูก
อ่ะ
อ่า
ยี่สิบสี่นะคะแล้วเรามาดูความยาวกันด้วยทีเดียวเลยเนาะ
นี่ไงยาวสุทธิ
ยาว สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าเมตร
สองจุด สี่ร้อย
เจ็ดสิบสอง จุดห้า
ห้า
โอเคอันนี้เสร็จแล้วหนึ่งอย่างต่อไป
อาหนูบ้างหนูยังไม่ได้เขียน
แบบที่สอง เออเออเดี๋ยวกายให้แกเขียนเกสระวังเลอะ
อ่า
อันนี้นะคะกี่ม้วนนะเกสดูสิกี่ม้วน
ยี่สิบสี่จุด
อ๋อซิวเหรออ๋อซิวสามชั้นอ่า
ซิ้วสามชั้น
อืมก็ก็ยังไม่ยี่สิบสี่
อ่ายี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
หนูยังไม่ได้เขียน
อ่าเดี๋ยวเรามาดู
ยังไม่ได้เขียนเลยอ๋อเดี๋ยวให้เขียนนะอ่าเดี๋ยวเขียน
ซิ้ว ซิ้วสามชั้นเนี่ยมี
รอก่อน
นี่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 ความยาวสี่ร้อยแปดสิบเมตรค่ะป๊าป๊า
สี่ร้อยแปดสิบเมตร
อ่า
อ่าสี่ร้อยแปดสิบเมตรอ่า
สี่ร้อยแปดสิบสกอตสองชั้น
เขาไม่ได้มีไว้ให้ขยับ
สกอตสองชั้นน้องกายนี่เลขอะไรครับ นี่เลขอะไรครับ
สาม
สามสิบสอง
สามสิบสอง
อ่าเขียนตรงนี้สามสิบสอง
อ่า โอ้
ตัวเท่าโอ่งมากเลย
<laughs> อ่าสอง โอ้
โอ้ย
โอเคโอเคอ่าอ่าอ่า
ไปอ่า
ทำไมเขียนจิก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 อะ
นี่นะคะ หกร้อยสี่สิบสามจุดห้าเมตรสำหรับสกอตสองชั้น
อ่าหก อ่า
ฮ่าฮ่าหนุ่มเบอร์เลย
โอ้ยเลอะเลอะเลอะ
เยอะเลยอ่ะ
หน่อย
อ่ะมาเขียนมั่ง
อ่าตามมามาเขียนอ่า
แล้วตรงไหนอ่ะหนูขอเขียน
ต่อไป Tender นะคะ
อืม
Tender เนี่ย ยี่สิบสี่ฟรีอีกหกเป็นเท่าไหร่คะยี่สิบสี่บวกหกได้เท่าไหร่เกส
สี่บวกหกเอ้ยสามสิบ
อ่ามีสามสิบม้วนค่ะ
โอเค
โหสามสิบม้วน สามสิบแล้วก็
อ่า
สู
แล้วก็นี่
ง เออเออเออ
ความยาวรวมห้า
ห้าสิบห้า
ห้าร้อยห้าสิบห้าเมตรห้า
ห้าร้อยห้าสิบห้าเมตร ห้าห้าห้า
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะกันเลย
ห้าห้า
เรียบร้อย
ห้าห้าห้า
อ่ะ
อะไรเนาะ
เราได้ข้อมูลดิบๆมาเรียบร้อยแล้วนะแล้วเดี๋ยวเรามาหา
แล้วเขาเห็นแล้วอ้า วหนูบ้าง
เรามาหาจำนวนแผ่นต่อม้วนกันก่อน
เวียนเวียนหัวไปมา
เจ๊ไม่ให้หนู
เวียนหัว ต่อไปเดี๋ยวเรามาหาจำนวนแผ่นต่อม้วนกันนะคะเพื่อจะหา
มาจ๋าเจ๊เจ๊ไม่
เดี๋ยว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 อะไรนะ
เจ๊เจ๊ไม่ให้หนู
เดี๋ยวให้เขียนเดี๋ยวป๊าป๊าให้เขียนโอเคไหมอ่า อ่าอ่าพูดต่อ
เอาใหม่นะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาหาจำนวนแผ่นต่อม้วนได้เวลาสนุกแล้วแหละเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า
อ่า โอเคใครใครจะช่วยป๊าป๊าบ้างใครจะช่วยป๊าป๊าบ้างมา
มามาเริ่มนะคะว่าแต่ละม้วนเนี่ยมีกระดาษอยู่กี่แผ่นกันโดยนี่แอนหยิบออกมาเตรียมเรียบร้อยแล้วอันที่แอนเขียน
อ่า
เอส สาม ก็คือสกอตสามชั้นอันนี้ Silk สามชั้นอันนี้สกอตสองชั้นแล้วก็ Tender สองชั้น
โอเคตรวจสอบยังไงดี
โดยวิธีการง่ายๆก็คือแอนเอาราวตากผ้าเช็ดตัวมาดี
โอ้โหดี
ไอ วาย
ไอ วาย มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะ
เธอนี่เตรียมพร้อมมากสุดยอด
ใส่แกนไปแล้วเดี๋ยวมานั่งนับพร้อมๆกัน
โอเคมันจะล้มไหมเนี่ย มาม่า เอาเก้าอี้มา
เจ๊เจ๊เอา
<laughs> มาพาดมันก่อนไม่งั้นมันจะเราดึงกันมันจะล้มแน่ๆเลยแหม
ว่าได้อยู่ค่ะ
การรีวิวของเรานี่ใช้อุปกรณ์ เฟอร์นิเจอร์ ในบ้าน
ประจำที่
อ่ะแล้วดึงนะดึงทีละล็อกใครจะนับได้ไหมเนี่ยมันเห็นรอยปรุไหมเนี่ย
อ่าเกสเอาอะไร อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมาม่ามานับนับซ่อมอีกทีหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเรามานับใหม่อ่ะ น้องเกณฑ์นับนะคะมันมีรอยปรุอยู่เห็นไหม
อ่ะ อ่ะ
อันนี้ก็หนึ่งแผ่น
เอากายช่วยนับแล้วกันช่วยเจเจนับอ่ะ
แผ่นสอง
หนึ่งสองสามสี่
ใครชักธงชาติ
อ่ะ
เก้าสามสี่ สามสิบเอ็ดสามสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบ
ต้องใช้สมาธิอย่างสูง
ดูกายดิ
สาม
ผมว่าดูกายดิ
เก้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสาม
ผมมาช่วยกายก่อนผมมาช่วยกายก่อนผมมาช่วยนะ
เดี๋ยวนี้นะ
นับนับได้เสร็จคนแรกเลยเหรอ ได้ได้เท่าไหร่
ห้าสิบสาม ได้สิบ สิบห้าเก้าเฮ้ย
เออพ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 อกายกายพอแล้วนับคนละม้วนอันนี้อันนี้แล้วก็
น่าเอาอันนี้
เอาอีกเหรออ่า
สิบหกสิบเอ็ดหนึ่งสองหกสิบสองสามสิบสาม
เริ่มเริ่มมาก็สามสิบเลยเหรอ
สามสิบสี่ สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเอ็ด สามสิบเก้าสาม สามสิบเจ็ดสามสิบแปดเจ็ดสามสิบเอ็ดสามสองเจ็ดสิบสาม
เท่าไหร่แล้ว ประมาณได้เท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหก
อย่าเพิ่งถามได้ไหมต้องใช้สมาธิอย่างสูง
โอ้ยวุ่นวายจริงเลยวะ
มามาได้ร้อยสามสิบแล้ว
อะไรนะอะไรนะ
ได้เหรียญทองเยอะ
ได้เหรียญทองเหรอทำไมได้เหรียญทองอ่ะฮะ
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสิบ สองเย้
โอ้ย
สามหนึ่งร้อยสิบแปดหนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปด เอ๊ะ
ร้อยเจ็ดสิบแล้ว
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองแปดสิบสาม หนึ่งร้อยแปดสิบสี่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าหนึ่งร้อย แปดสิบ หก
อ่าน้องเกดนับได้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดอ่าไม่รู้จริงไม่จริง
หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
หมอมาว่าหมอมานับใหม่ดีกว่า
อ่านับใหม่ดีกว่าอ่าไม่เป็นไร
เอางี้เอาอันแน่ๆเลยก็คือ
นี่ไก่เลย
เมื่อกี้มามานับแล้วของ
มามานับแล้วของสกอตสามชั้น
มามานับอะไร อ่า
ได้ร้อยห้าสิบแผ่น
อ่า
ต่อม้วนค่ะ
ถึงไก่ กระจายไปหมดเลย
โอ้โห เดี๋ยวนะนี่อะไรกันนะ
อ่ะเอาไปเล่นให้พอ
อ่าไปเล่นตรงนู้นไปเล่นตรงนู้น อะไรอ่ะฮะโอ้ พันพันกลายเป็นมัมมี่ดีกว่าทำเกอุ้ยเกเป็นมัมมี่ป่ะฮะ เป็นไงบ้างมะได้ผลมาไหม
มัวมาก ทั้งหมดที่นับสี่ม้วนนะคะสำเร็จไปม้วนเดียวก็คือที่แอนนับส
ดูนี่สิ
เออ
กอตสามชั้นได้ร้อยห้าสิบแผ่นต่อม้วน
โอเคโอเค
ส่วนอีกสามยี่ห้อที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวแอนนับเองแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนึง
อ่า นับใหม่ อ่าเด็กๆงั้นเพื่อให้ไม่ช่วยยุ่งจนเกินไปงั้นก็เล่นกระดาษไปแล้วกัน
ว้าว
โอ้ย
ห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดหก
เฮ้ย
ร้อยสี่เจ็ดร้อยสี่สิบแปดของ Tender สองชั้นเทนเด
อันนี้คือ โอเคร้อย
เยอะมาก
อร์สองชั้นได้ร้อยสี่สิบแปดอ่ะเรามาสรุปกันนิดนึง
กายมาดูของเจเจ๊สิ
สกอตสามชั้นนะคะได้ร้อยห้าสิบแผ่นต่อม้วน
อืม
Silk สามชั้นได้ร้อยเจ็ดสิบหกแผ่นต่อม้วนหูเยอะมาก แล้วก็สกอตสองชั้นได้ร้อยห้าสิบสองแผ่นต่อม้วนแล้วก็ Tender สองชั้นได้ร้อยสี่สิบแปดแผ่นต่อม้วน
ดูเหมือนว่าซิลจะชนะนะ
ใช่
เออจริงๆจดเลยก็ได้อ่ะ
นำโด่ง
ดูของกายว่าของกายเยอะเนาะ
อ่ะ อ่ะ ให้คะแนนเลย จำนวนแผ่นนะปัจจัยแรกเป็นไง
กาย
สกอตได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้
ร้อยห้าสิบแผ่น อันนี้
อ่า
กายไม่ต้องปามานะ
ร้อยเจ็ดสิบหกแผ่น
โอเค
อันนี้
เยอะ
นี่จำได้หมดเลยเหรอเนี่ย
ไม่ได้
อ่ะดูก่อนดูก่อนร้อยห้าสิบสองอ่ะร้อยสี่สิบแปด
มามาเจ๊ช่วย เฮ้ยจะเอามาทำไม
อันนี้ ร้อยห้าสิบสองกับ
พอก็เจ็บเลี้ยง
ร้อยสี่สิบแปด
เป็นไงเรื่องจำนวนแผ่น
อันนี้นำโด่งเลยอ่ะ
กายเอาไป
อืมให้
แอนให้เต็มห้าเลยแล้วกัน
เจ๊เจ๊ไม่ให้ไก่
อ่าห้าคะแนนก่อน
ไม่ต้องปามาแล้ว
ใช่แล้วก็ส่วนอันนี้ร้อยห้าสอง ร้อยห้าสิบร้อยห้าสองร้อยสี่แปดพอๆกันนั้นให้ที่สามละกันกลาง
อ่า โอเคสามคะแนนทั้งหมดนะอีกสามยี่ห้ออ่ะต่อไป
ๆใช่ แต่ละแพ็คนะคะจะมียี่สิบสี่ม้วนแล้วก็
ไม่ต้องเอามา ก็ไก่ฉีกแล้วอะ
แต่ละม้วนเนี่ยจะมีร้อยห้าสิบแผ่นเพราะฉะนั้นสกอตสามชั้นเนี่ยแอนจะหาจำนวนแผ่นทั้งหมดต่อ
จะมีกี่แผ่นต่อแพ็คอืม
จำนวนแผ่นต่อแพ็คก็จะต้องเอาสองตัวนี้มาคูณกันก็คือยี่สิบสี่คูณร้อยห้าสิบเท่ากับ
ไก่
สามพันหกร้อย แผ่น
โอเค
อันนี้ได้
อ่ะคำนวณเสร็จยัง
สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ แผ่น
อ่าโอเค
ต่อแพ็ค
ทีนี้ราคาต่อแพ็คอยู่ที่
ราคาต่อแพ็คอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าถ้าเราอยากได้ราคาต่อแผ่นเราก็ต้องเอา
จำนวนแผ่น
ราคาต่อแพ็คหารจำนวนแผ่นทั้งหมด
โอเค
อ่าเราก็จะเอาสองเจ็ดเก้าหาร สามพันหก ศูนย์จุดศูนย์ เจ็ดเจ็ด อ่า
โอเคอันนี้หมายถึงว่าราคาต่อแผ่นชิ้นเล็กๆใช่ไหมอ๋อราคาอยู่เจ็ดสตางค์อ่ะ
ต่อแผ่นเล็กๆเลย
เอ็มเจ
ต่อไปเป็นราคาต่อเมตร
อ่าซึ่งอันนี้เป็นสาระสำคัญถูกไหม
ใช่
อืมต่อแผ่นบางทีมีแผ่นสั้นแผ่นยาวเราไม่รู้
ถูก
อ่าดังนั้น เมื่อกี้เราจดเมตรมาแล้วถูกไหม
อืม
เออตัวเลขช่องไหน ความยาวอ่า
ตอนนี้มันเป็นที่นอนแล้ว
เมตรอ่านี่ก็จะ
อ่า
นะของเจเจ
เป็นราคาหารด้วยเมตร
หารด้วยความยาวซึ่งเราจะเอาตรงนี้แหละมาใช้นะ
ถ้าไม่เชื่อ
ใช่
อ่า
ไก่ก็มาดูได้เลย
สองเจ็ดเก้า
นะ
หารสี่เจ็ด
เนี่ย
สองจุด
ไม่ต้องโยน เอาไป
เราได้ตาราง
แล้วกายไม่เล่นใช่ไหม
เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตายแล้ว
อืม
เล่นแล้วกายจะปา
ซึ่ง ตัวเลขตัวนี้แหละบรรทัดนี้แหละที่เราจะไปกรอกเดี๋ยวเรามาสรุปผลเรื่องคะแนนสำหรับราคาต่อเมตรกันนะคะสำหรับตัว
อ่าไปกรอกอีกตารางหนึ่งอ่ะ
Tender สองชั้นกับสกอตสองชั้นเนี่ย
อาอาพอไหม
ราคาพอๆกันเลยแอนก็ให้ถูกสุดด้วยนะแอ
ต้องการที่ฉีก
ยี่สิบห้าสตางค์กับยี่สิบหกส่ตางค์ต่อ
นให้ใช
ใช่ไหม
เมตรนะอ่ะให้ห้าคะแนนเต็ม
ให้คะแนนเต็มเลย
แล้วบอกไป
อืม
นะ
เถอะ
ส่วนสำหรับซิลสามชั้นเนี่ยราคาแพงกว่าสกอตและเทนเดอร์สองชั้นเนี่ย
ฮะ เอาบอกไป บ้างก็คือไอ้นั่น
เท่าตัวเลยนะ
อ่า
แอนก็เหลือคะแนนแค่สามก็พอ
อืม
สำหรับสกอตสามชั้นยิ่งแพงเข้าไปใหญ่เลยแพงที่สุดนั้นก็ให้สองคะแนนก็พอ
อ่า โอเค
น่าจะสมเหตุสมผล
อ่าเรื่องต่อไปทดสอบเรื่องอะไร
เรื่องต่อไปเราจะมาทดสอบเรื่องความซึมซับกัน
เจ๊ทำบ้านเสร็จปูให้ไหม
ความซึมซับ
ในชีวิตประจำวันของครอบครัวเนี่ยเราต้องใช้ทิชชู่เช็ดนู่นเช็ดนี่กันอยู่แล้วแหละโดยเฉพาะของเหลวแล้วก็น้ำบางครั้งเนี่ยเด็กๆทำน้ำหกแอนก็จะใช้เจ้าทิชชู่เนี่ยแหละคอยเช็ดซึมซับน้ำทีนี้เรามาทดสอบการซึมซับกันโดยการใช้แก้วน้ำของน้องเกรซน้องกายนี่แหละใส่น้ำจนเต็มแก้วเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาหยอดทิชชู่ซับน้ำกันจนหมดแก้วเริ่มจากสกอตสามชั้นก่อนเลยนะคะเรามีน้ำเต็มแก้วกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะ test การซึมซับทีละห้าแผ่นก่อนในเบื้องต้น โดยการจุ่มลงไปแล้วก็ยกขึ้นโดยที่ไม่ต้องบีบ น้ำนะคะแล้วเราก็ปล่อยให้มันไหลจนน้ำไม่หยดแล้วเราถึงจะเปลี่ยนแผ่นใหม่
อ่า อ่าอันนี้นับอะไร
อันนี้นับห้าแผ่น
อ่าโอเค
นะคะ แล้วเราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะหมดแก้วแล้วถ้ายี่ห้อไหนใช้จำนวนแผ่นน้อยที่สุดแปลว่ายี่ห้อนั้นซึมซับดีที่สุดนั่นเอง
โอเคอ่ะ
อันนี้เป็นสามสิบสองแล้วนะคะ สองแผ่นค่ะ
หมดไหม หมดแล้วอ่า
แล้ว เป็นสามสิบสี่สรุปสกอตสามชั้นใช้ทั้งหมดสามสิบสี่แผ่นค่ะ เรามาสรุปจำนวนแผ่นกันค่ะ สกอตสามชั้นใช้ทั้งหมดสามสิบสี่แผ่น ซิลสามชั้นใช้ทั้งหมดสามสิบหกแผ่น แล้วก็สกอตสองชั้นใช้ห้าสิบเจ็ดแผ่น และสุดท้าย Tender สองชั้นใช้ห้าสิบห้าแผ่น สำหรับ
อันไหนใครใครซึมซับดีสุด
อันไหนที่ดีสุดก็คือจำนวนแผ่นน้อยที่สุดก็คือสกอตสามชั้น อันนี้อันให้ห้าคะแนนเต็มเลย ต่อไปที่รองลงมาก็คือสามสิบหกแผ่นนะคะ อันให้ซิลสามชั้นที่สี่คะแนน แล้วก็รองลงมาเป็น Tender ใช้ห้าสิบห้าแผ่นให้สามคะแนน และสุดท้ายใช้จำนวนแผ่นมากที่สุดเลยเอาไปสองคะแนนก็พอ
อืม
ต่อไปเราจะมาทดสอบความนุ่มกันเลย เรามาทดสอบความนุ่มพร้อมกันนะคะ โดยแอนจะให้คะแนนตามความพึงพอใจของแอน เริ่มกันด้วยสกอตหนาสามชั้นก่อนเลยค่ะ อันนี้นะ ตัวต่อไปก็จะเป็นซิลหนาสามชั้น แล้วก็สกอตสองชั้น แล้วก็สุดท้าย Tender สองชั้น
อันไหนชอบสุดอันไหนชอบสุด
อันไหนชอบสุดเหรอ ลังเลสองอันนี้ขอจับอีกทีนึง น่าจะเป็นตัวนี้เป็น
ชอบไหนสุด
ซิลสามชั้นให้คะแนนมากที่สุดเลย
อ๋อ
เพราะว่าถูกใจมากสุด ให้คะแนนที่ห้าเต็มเลยแล้วกันนะ
อืม โหเขียนขับด้านได้ด้วยอ่ะ
เจ๋งไหมล่ะ
<laughs> อ่าต่อไปอันต่อไป
ต่อไปอันนี้ที่ที่ลังเล
แล้วเดี๋ยวนะเขียนกลับด้านได้ด้วยเหรอ
เจ๋งไหมล่ะ
<laughs> อ่าอ่า
ตัวต่อไปอันดับที่รองลงมาก็คือสกอตสามชั้นละกันค่ะ
อืม
ยังกลับได้นะได้อยู่นะ
เออ Amazing จริง
ต่อไปสองตัวนี้เหรอ ขอบอกตัวที่ไม่ถูกใจที่สุดเลยละกันก็คือตัวนี้
ๆอ่า
Tender นะสองชั้นคือแบบว่า
อืม
กระดาษมันแบบว่า กระด้างหยาบมากเลยแบบอารมณ์ประมาณกระดาษทิชชู่เช็ดก้นอะ
อืมอืม
ให้ไม่ถูกใจให้คะแนนเดียวพอ แล้วก็อันนี้ อันสุดท้ายความนุ่มกลางๆนะแอนให้สักสามคะแนนแล้วกัน เรามาสรุปคะแนนกันนะคะสำหรับอันแรกเลย Scott Extra Care หนาสามชั้นคะแนนรวมอยู่ที่ สิบสี่คะแนนต่อไป Zilk Extra Soft หนาสามชั้นคะแนนรวมอยู่ที่สิบเจ็ดคะแนน ต่อไป Scott Select Big Roll นะคะหนาสองชั้นคะแนนรวมอยู่ที่เอ่อ สิบ สามคะแนน และสุดท้าย Tendre Big Roll หนาสองชั้น คะแนนรวมอยู่ที่ สิบสอง คะแนนค่ะ และนี่คือผลลัพธ์การรีวิวนะคะ สรุปว่า Zilk Extra Soft หนาสามชั้นได้คะแนนมากสุดเหมาะกับครอบครัวมากที่สุดเลย และที่สำคัญแถมหมอนแมวน่ารักน่ารักด้วยดีจัง และนี่คือรีวิวในรูปแบบของครอบครัวแอนนะคะ ส่วนใครคิดว่าไหนดีก็หาซื้อได้ตามสะดวกเลย หวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปจัดการออกมากันนะ ไปเลย อุ้ย อ่าจัดการเลย
บ๊ายบาย
<laughs> มัดเลย มัดเป็นมัมมี่เลย <laughs> บาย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 ทุกคนนี้บาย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 สิ
บ๊ายบายก่อนเร็ว
บายบาย บายบายสิ